อุ้ยแต่ถึกจะเนี่ยฮิดันเนี่ยถึกจัดเลยโอ้โห โอกาโอกาละแตกแตกไหมน่ะเออโอ้โหทีมเราดำไอเลือดหมื่นหกจะหายหมดละนี่เป็นไงล่ะเอาดิได้อยู่น่ะเซนกันอือโจจิเรานี่เนี่ยทุบทุบทุบพื้นเฮ้ยคาคาชิทำอะไรวะ กาละครับสวยลงศพซ้าย นี่คาคาชิพันปักษานี่นะ กิจกรรม Lucky Coin ซีซั่นสอง แจกมือถือ Poco เอ็กซ์ หก Pro และของ Limited มากมาย ดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมนารูโตะนะท่านผู้ชมนะนารูโตะ Mobile นะฮะเอออันนี้ก็เปิดเล่นในส่วนของ store ไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะโคตรเท่โคตรตึงอ่ะคนดูมาเออเป็นไงนะเป็นแนวแบบนารูโตะอ่าจัดทีมต่อสู้นะ turn-based นะฮะเออสำหรับใครที่เคยเล่นนะครับช่วง beta ตอนนี้มันเปิดให้เล่นแล้วนะบน store ไทยนะครับเออกำลังใส่กับซาสึเกะเลยอันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงเพลงนะเพราะมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม เออยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดตอนนี้เสียงเพลงอ่ะใจเย็นใจเย็น โอเค skip that skip ดีบีเดีปลอมเงียบเงียบโอ้ยแต่ว่าโอ้โหภาพถือว่าใช้ได้อยู่คนดูภาพสวยอยู่ มาดิมาดิ เฮ้ยเจอกับอ่ากบโนตึงนี่มาเอาดิมีภาษาอังกฤษนะคนดูยังไม่มีภาษาไทยนะเกมนี้สามารถแบบจัดทีมต่อสู้อะไรพวกนี้นะนี่น่าเซนกัน เออ ถึงกระจิบเออชานาโร เรียบร้อยครับ Victory wins ภาพสวยภาพสวยใช้ได้คนดูไม่คิริ้วกิเล ไม่ถึงกับคิเลโนตรึงโนก็อตอะไรมากมายนะครับทุกผู้ชมนะโอเครีคูส อ่ารีเคิร์สรีเคิร์สสุ่มตัวนะครับ very good เออซากุระว่ะ กันนารูโตะ confirm nominated โอเคเดี๋ยวขออ่ามันมีให้ปรับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ส่วนของกราฟิกอะไรพวกนี้มันไม่ได้ต้องกดนะครับ ตามที่มันบอกก่อนนะ ช่วงแรกนะ <laughs> tutorial ไฟ Quick Deploy โอเคเอาตัวลงนะครับ ตอนนี้มีในส่วนของนารูโตะกับซาสึเกะเดซิเนสะมาดิไฟ เอาด้วยอื้ออื้อชานาโรนี่แน่ อื้อ เว้ยเกม frame rate run ได้ร้อยยี่เลยว่าแรมจัดคนดูเอื้อ กิวก่อนครับสวยหาฮิวครับ นี่น่าเซนกันนี่ เอาดิวู้ฮู้ ล่วงเนี่ยครับบอกเลยอืม สวย เป็นแบบจัดแนวจัดอ่าจัดทีมต่อสู้นะท่านผู้ชมนะเปิดบน store ไทยนะครับก็มีเล่นในส่วนของมือถือ Android ก่อนนะเฮ้ยเปิดไอ้นี่ได้จำชื่อไม่ได้อะไรนะโจจิเออโจจิ โอ้มีตัวเยอะนะเนี่ยคนดูเกมนี้ อ้าว Quick Deploy ก่อนครับลงเลยนะครับอย่างนี้ Select Battle เจอกับอ่าอะไรนะ อ่าอะไรนะชิกามารุนะครับมาดิเออ auto ครับเปิดระบบ auto ได้ด้วยในเกมนี้อ๋อตึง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 เออ นี่แน่ ตึงจัด หิวหิวใส่ทีมครับสวยนารุโตะเรา นารุโตะหนัวตึงหน้าเส้นกัน วู้ฮู้ตึงจ้าตึงเปรี้ยเลยอ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยลูกพี่โคตรรันวงการนะบอกเลย ไฟ This battle โอเคเฮ้ยเจอกับบอสว่า เออเอาดิ สวยชิกามารุอืมอืม ก็มาดิครับ เออโอ้โหโดนระเบิดอย่างนี้เออเหยียบสวยทุบทุบทุบดิน นี่ เอาดิเอาดิ เออโดนเป่าโอ้โหพลังลม โหดจัดจัดอืมเดี๋ยวชิกามารุเราเอ้ยไม่ใช่ไอโจจิเราก็โหดอยู่นะคนดูโจจิตัวเรามัน โหดอยู่แล้วหรอวะ เอ็ม วี พี หรือเปล่าวะเนี่ย สวยว้าวเจอกับคาคาชินะครับ ได้อยู่ได้อยู่มาเถอะลุง ตอนนี้ผมพร้อมหมดแล้วบอกเลย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้พวกนินจาจากหมู่บ้านไหนวะเนี่ยคนดู นินจานอกรีดอย่างนั้นเหรอ โจจีโอโจจี skill หมู่โคตรดีอะคนดูบอกเลย แบม อย่างตึงเออกระโดดไปต่อย ต่อยมึนๆไม่ดึงนี่ไง ต่อยต่อยต่อยทุบต่อยต่อยต่อยมาดิเออโอ้โหโดนพันปักษาเออนี่นะเส้นกันเอาไปอีกนะเส้นกันสองรอบโอ้โหลุงถือกระต่ายครับคาคาชิเรา อืม ไม้เด็ดไม้เด็ดไม้เด็ดแห่งโคโนฮะ นินจาก๊อปปี้ กีด่านต่อไปครับ Start the battle Battle the begin มาเว้ยอ่าได้สู้กันอีกครับเอาเฮ้ยทำไมมันได้สู้บ่อยจังเลยวะ กับอาจารย์เนี่ยนี่นี่นี่ โอ้ยเนี่ยซิเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยซิกันอือพันปักษาเจ็บนะเนี่ย ฮิว อืมซากุระเราใส่ฮิว support ตึงจัด หน้าเส้นกันอีกรอบหนึ่งอ๋อหน้าเส้นกันเนอะเออ กี่รอบก็กี่รอบคนดูแตกเลยครับ <coughs> มาดิ เอาว่ะเอาว่ะสวยรับของกันครับครีมบดี ไหนมันให้เราทำอะไร อ่าสุ่มตัวเฮ้ยโหน่าจะได้ของดีนะเนี่ยอย่างนี้ เอาเลยว่า เฮ้ยโอ้โหคาคาชิมามาตรึงเปรียตึงจัดเลยครับลุงคาคาชิ อาจารย์คาคาชิต้องพูดอย่างนี้ อาจารย์คาคาชิอยู่ rank S ด้วยนะอัปเกรดตัวก่อนลงเลเวลให้แกนี่โอ้ rank up อือ นี่จัดตัว rank up ครับ tier S โอเคอุ้ยตัวโหดนะเนี่ย ลุงคาคาชิเนี่ย อาจารย์คาคาชิไม่ใช่ลุงคาคาชิอ้าวเจอกับอ่าอะไรนะ นี่หน่วยลับนะครับของของกาละนะ ไปลุย เฮ้ยแสงอุตสาบุกว่ะ สวยมาดิ นี่ นี่จับซุ่มชานาโร่เริ่มโหดแล้วนะคนดู ต่อยต่อย อ๋อช็อตเลยเป็นไงล่ะนี่เนี่ยเป็นไงล่ะ นินจาแพทย์โนตึงหนีโจจิโจจิ อื้อ สวย เอ้ยบึ้มบัมซัมเบ้ ทุ่ม เออเออโดนเป่า เอาเว้ยเอาเว้ยเก็บของก่อนนี่เป็นไงล่ะโหยนารูโตะเรานี่โหดใช้ได้นะท่านผู้ชมนะอ่าอย่ามาเล่นกันนารูโตะนะเดี๋ยวแตกนะบอกก่อน <laughs> เอาว่าไปเจอกับฮิดันนะท่านผู้ชมนะ กูส in the good game good boy มาดิครับ ไฟอือหือนี่เน่นี่เน่ ปั่นนี่ไงเออ กาละเราโคตรโหดคนดู โอ้ยแต่ถึกจะเนี่ยฮิดันเนี่ยถึกจัดเลยโอ้โห โอ้กาโอ้กาละแตกแตกไหมน่ะเออ โอ้โหทีมเราดำไอเลือดหมื่นหกจะหายหมดละนี่เป็นไงล่ะเอาดิได้อยู่น่ะเซนกันอือโจจิเรานี่เนี่ยทุบทุบทุบพื้นเฮ้ยคากาชิทำอะไรวะ เออกาละครับสวยลงศพซ้าย นี่คากาชิพันปักษานี่เนี่ย เอาว่าเอาว่า แต่สุดท้ายกาละก็ล่วงอยู่ดีนะครับตามเนื้อเรื่องนะ กูอยากจะเชื่อเลย กาละเรา กำลังโหดจัดเลยโหดจัดรัสเซียเลยนะคุณดูนะบอกเลย มาต่อครับ ไปลุย Battle is begin มาเด้นี่เจอกับอะไรนะนี่ หุ่นเชิดหุ่นเชิดของอ่าคันคันคุโร่ อื้อ หมาว่า ฮะ โหดจัดจัดโอ้โหเว้ย มาดิหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Eight Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop อ่าโหดขนาดไหน นี่แน่ skill ไปก่อนครับ สวยนารูโตะทำดี น่าเส้นกัน เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ยติดพิษติดพิษคนดู โจจีใส่ก่อน สวย อย่าได้รอดไปเลยเชียวนะ นี่ นี่เออทุบพื้น โคตึงวู้มาเว้ย มาเว้ย เอาว่า เอาว่าโหดจัดรัสเซีย ไนจีเรีย โคลัมเบีย ออสเตรเลีย อืมยังรออย่างเท่ยังตึง Stay with me ได้ดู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 โดจีดูครับ มาเออเอออย่าไปยอม อย่าไปยอม อย่าไปหยอง มาเด้มาเด้อือสวยเตะเตะนี่แน่ฮะหิวหิวหิวสวยครับ หน่วยรับอย่างนั้นเหรอ พันปักษาล่วงนะครับ อุ้ย เว็บต่อไปเจอบอส เอาว่า เอาว่า เอาดิ เอาดิอือ skill ก่อน ต่อย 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 อือก็ได้อยู่ ก็ได้ดู ถ้าอยากจะงัดก็เข้ามานี่ครับหัวหน้าบอกเลย รอบนี้เจอกับอ่าซึนาเดะนะ เอาเว้ย เอาเว้ย นี่ ต่อย อือซึนาเดะเดี๋ยวนี่แน่นักเส้นกัน ถึงกระหลวง ถึงกระหลวง ไป continue ครับ สวย ด่านต่อไป ไฟ อาจารย์คาคาชิ ลุยโห้ย อ้าวก๊อปปี้นินจามา เอาดิ ก็ได้อยู่นะ นี่ ใส่ก่อน เอาเว้ยเอาเว้ยป๊อปก๊อปปี้กันเองอ่ะโอ้โหกระถานเชิญเออหิวก่อนครับนี่ แนวหน้าแนวหน้าเราถือว่าใช้ได้ พันปักษา เอาดิเอาดิฮาทาคิกากาชินี่เนี่ยนาเซนกันนารุโตะสวยโจจิเรา โจจิเราก็โหดนะอยู่โอ้โหโดนนะอุ้ยตายตาย อุ้ยติดพิษด้วยซากุระเรารอซากุระเราหิวนะ อือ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 แทกพื้นก่อนเดี๋ยวนี่แน่ อุ้ยซากุระไม่ยอมหิวว่ะชิบหายแล้วจะตายน่ะ จะตายนั่นน่ะซากุระเราสตสซากุระเราน่าเซตกันแอบเป็นไงล่ะถึงก็จบเกมครับคนดู สวยช่วยคันคุโร่มาได้ ไป รับของก่อนละกันโอเค สวยฮะ นี่เอาว่ะ เอาล่ะคนดูไปต่อครับเฮ้ยนี่มันให้เลือกอะไรวะ story อ๋อเป็นขั้นมันนะท่านผู้ชมนะ เออโอเคนี่เราเล่นครบไปยัง mission สาม mission นี้ เอ๊ะ ยังไม่ได้ไปสุ่มตัวเลยเนี่ยคนดูไปสุ่มตัวก่อนนะกาชานี่นะ อ่าอันไหนกาชาวะ กาชาอยู่ไหนนินจานี่หรือเปล่าอันนี้เป็นอัปเกรดตัวแน่นอนเลยนะอัปเกรดตัวละครนะฮะโอเคอัพนารุโตะก่อนเลยแหละเอาให้สุด rank up สวย สวยครับโอ้ยปลดได้รัวๆครับอย่างนี้เอาดิเอาดิ อย่าเลยอย่าเลยแส สิบสอง skill โอ้โอ้นี่ไง skill หมา อัพได้โอ้ Lightning Cutter โอเคเอาเนี่ยแหละ บวกให้แกหน่อยดู skill อย่างนี้ น่ะเส้นกันอยู่ไหน กระสุนวงจักรดาวกระจายแต่ไม่ได้ใช้สักที อืออืออือเอาเอาโอ้อัพ เอ็กซ์ ห้าครับสวย อัพให้หมดอัพให้หมด มีเท่าไหร่อัพให้หมดคนดู เฮ้ย โจจิโจจิ rank up ให้หน่อยสวยโคตรเท่ ซากุระ skill ครับลงลงลงสวย เวอร์เอาดิเอาดิ ไหนสุ่มกาชานะคนดู อ่าแป๊บนึงนะสุ่มกาชานี่ไงรีรี recruit สามโอเค ตัวกระหลัวเนี่ยเลยกูว่า อ้าวแม่งเอ้ยลืมกดดู เฮ้ย กระหลัวโพดหัวหน้า อยากจะล่อง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเออเอานี่ออกไม่ได้เงินไม่พอโอเคต้องเติมนะนี่ดูทรงเนี่ย สุ่มฟรีเว้ย โอเคกูจะรู้อ่ะ มา รับของเครโมเดียก่อนสวยครับ ไปลุยครับสตอรี่บอย จะเจอกับไกเราเจอกับอาจารย์ไกเรามาดิครับ quick deploy โอ้ damage หกพันสี่ไป let's go มาดิครับ เยอะ นี่แน่นี่แน่เอาดิยังตรึงอืมโอ้โหชันนาโร่โคตรโหดโจจีก็โหด เออ โอ้ดีนะเราอัพของมาเยอะอัพของมาเยอะให้มันได้อย่างนี้เนี่ยครับ เอฟต่อไปครับอืมอืมอืม เอาเดเอาเดนี่แน่นี่แน่ยังไม่ถึงนารูโตะได้โชว์ ฮิวให้เพื่อนกันครับซากุระ โจจิยังตึงอยู่ สวย นี่เป็นไงนะคาคาชิเอาเอาอันนี้ไปอัญเชิญแล้วก็พันปักษา ล่วงฮะ เย้ come on baby โคตรตึงโคตร god โคตรอันตรายโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ในการสำหรับเจ้าตัวเกม Naruto Burning Leaf นะท่านผู้ชมนะ Burning Leaf นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเปิดเล่นโมสโตไทยไปที่เรียบร้อยนะยังไม่มีภาษาไทยมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับในส่วนของมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนสามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมและถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วยเอาล่ะไปสนุกกันเลย